สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2557 ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ องคมนตรีได้เป็นประธานนำข้าราชการพ่อค้าประชาชน ร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศล สมทบการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา วัดเทพประธานอธิพรจังหวัดจันทบุรี ในสุภวาระสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาในปี 2560 ค่ะ เช้าวันนี้ที่วัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระราชจันทโมลี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดกฐินสามัคคีมหากุศล เพื่อรวบรวมปัจจัยสมทบการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีคณะกรรมการจากภาครัฐและเอกชนรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดองค์กฐิน อาทิข้าราชการกระทรวงมหาดไทย นำโดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี กองทัพอากาศ กรมแผนที่ทหาร กรมประชาสัมพันธ์ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดสำหรับพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาทำจากแร่นิลรัตนะหน้าตัดกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร ตั้งงบประมาณในการจัดสร้างไว้ที่ 309 ล้านบาท กำหนดสร้างแล้วเสร็จภายในสุภวารสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษาในปี 2560 จะประดิษฐานณวัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี จัดสร้างเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองประเทศชาติให้มีความสงบสุขร่มเย็น รวมทั้งเป็นอนุสรณ์สถิตอยู่เคียงคู่กับอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยการทอดกฐินสามัคคีมหากุศลครั้งนี้ มียอดเงินสมทบการจัดสร้างกว่า 7 ล้านบาทค่ะ